เมียหลวงเอาเป็นแค่ในบทบาทในละครละกันค่ะ
อันนี้ title
ตัวจริงขอเป็นเมียเดียว ไม่ถ้าเผื่อเขามีโลกใบที่สองเดี๋ยวจะได้ไปอยู่โลกหน้า
สามีเป็นด็อกเตอร์อย่างเงี้ย
พยายามอ่านหนังสือเยอะขึ้นนะเพราะว่าคนก็คาดหวังเหมือนกันว่าเราอาจจะฉลาด
เริ่มอ่านหนังสืออะไรเป็นอันดับแรกครับพี่ป๊อกที่เราเปลี่ยน
ชินจัง เราเปลี่ยนตัวเองไม่ได้อยู่แล้ว สิ่งที่ทำได้ก็คือเราก็กลายเป็นนักดื่มที่มีคุณภาพขึ้น พี่ป๊อกไปจบคอร์ส RY คลาสที่กระดองเบลอมา
ทำไมมันต้องจริงจังขนาดนั้นน่ะ
เพราะว่าเราเรียนในสิ่งที่เราชอบ
เรียกว่าเวลาทำอะไรนางเอกสาวป๊อกปิยธิดาไม่ได้จริงๆ แม้จะผ่านไปกี่ปีก็ยังคงรักษาตำนานนางเอกหน้าเด็กไว้ได้อย่างเหนียวแน่น ทั้งนี้สาวป๊อกเปิดใจขณะไปร่วมงานแถลงข่าวสวิตแลบเนเจอร์โบตาเซรั่มที่เจ้าตัวได้ขึ้นแท่นเป็นพรีเซนเตอร์ว่ารู้สึกกดดันกับคำว่าหน้าเด็กอยู่เหมือนกัน จึงต้องพยายามดูแลตัวเองเพื่อพยุงหน้าเด็กไว้ให้ได้นานที่สุด พร้อมยังเปิดใจเรื่องราวในชีวิตว่าไปสุดในทุกตำนานเช่นกัน ไม่ว่าเรื่องเมียหลวงหรือการเป็นนักดื่มนักดริ้งค์ อ้าวสุดยังไงลองไปฟังกันดูค่ะ
กดดันสิ ไม่ปล่อยคือห้ามปล่อยตัวเองให้แก่นะเดี๋ยวผิดคอนเซปต์เงี้ยเหรอ
อ๋อเดี๋ยวคนจำไม่ได้เหรอ
อ๋อเดี๋ยวคนจะไม่ได้อ๋อไม่ได้
มันมีจริงๆมั้ยมันออกไปแล้วไม่แต่งหน้าคนแบบนี่ป๊อกหรือเปล่า
จะบอกว่าจริงๆในชีวิตประจำวันหรือแม้กระทั่งถ่ายรายการของตัวเองใน YouTube อะค่ะ ก็ไม่แต่งก็คือปัดแก้มแล้วก็ทาปากนิดเดียว
เออ
นอกนั้นคือไม่รองพื้นไม่อะไรทั้งสิ้นอาจแต่กันแดดอยู่แล้ว
เออ
จะเป็นคนที่รู้สึกว่าอยากให้คนเคารพในความสวยแท้จริงของเรามากกว่า
เออ
รู้สึกไงบ้างเวลาไปไหนแล้วคนบอกอุ้ยน้ำสวยเหมือนเดิมหน้าเหมือน
ดีใจขอบคุณมากแต้มบุญเรายังมีอยู่แปลว่าเรายังทำบุญมาเยอะอยู่
เออ ไม่อยากลบตำนาน หน้าเด็กเลย
คือถ้าเผื่อสามารถกลืนกินเซรั่มเข้าไปได้
หนูก็กินด้วยค่ะ
พี่ ก็จะกลืนนะคะ
จะไม่มีการทำศัลยกรรมเลยถ้าในอนาคต
ไม่รับปาก ไม่กล้ารับปากจริงๆว่าจะไม่ทำ
แต่พูดเหมือนดูคอร์สไว้แล้ว
แต่ว่าคือตอนนี้ก็คือเราทำวิธีการธรรมชาติให้มันดีที่สุดก่อนดีกว่า พยายามด้วยตัวเองให้ถึงที่สุดก่อน แล้วถ้าเผื่อเมื่อไหร่ที่มันไม่ไหวแล้วเราจะทำ
แสดงว่าพี่ป๊อกก็คือไม่หยุดสวยแน่นอน
จะไม่หยุดไม่ได้ค่ะ เพราะว่าความมันเป็นความมั่นใจหนึ่งอย่างของเราด้วยนะ ถ้าเราสวยแล้วเราออกจากบ้านเราก็จะรู้สึกว่าเรามีความเคารพตัวเองมากขึ้น สามีก็จะรู้สึกดีกับเราด้วย
แต่ผู้หญิงหลายคนจะ
ชื่นชมเราบ่อยๆว่าหน้าเด็กแล้วสามีอะค่ะเวลาที่เจอปัจจุบันเขา
เขาบอกเรายังไงบ้าง
มันแน่นอนอยู่แล้วค่ะ ถึงเขาไม่ชมเราก็จะพูดนำทางให้เขาชม
พูดย้ำพูดย้ำ
วันนี้ดูดีเนาะ นี่วันนี้ป๊อกน่ารักจังเลย
ยังไงก่อน
แล้ว react เขายังไงคะพี่ป๊อก
เขา react เขายังไงคะ
เขาก็ค่ะสวย
เราก็สวยสมมุติว่าเราเป็นภรรยาของท่านด็อกเตอร์ ทำไมมีตำแหน่งขึ้นมามันแบบ
ดูพึ่งเหิมนะ เราดูแบบเราดูฉลาดไปด้วย มีคนบอกว่าพี่ตั๊กเป็นด็อกเตอร์อยู่คนเดียวเหรอไม่ค่ะก็เป็นด็อกเตอร์มีการดาเช่นกัน
มันปลุกตำนานเมียหลวงฟื้นคืนชีพขึ้นมาอีกเหรอฮะพี่
เป็น นิดนึงค่ะนิดนึง
มันให้ feel นั้นป่ะรู้สึก
ให้ feel นั้นเหมือนกันจริงนะแต่ว่า เมียหลวงเอาเป็นแค่ในบทบาทในละครละกันค่ะตัวจริงขอเป็นเมียเดียว
เออ เมียเดียว
เมโอเลิศ
จะไม่มีโลกใบที่สอง
อ๋อไม่ต้องค่ะ ไม่ถ้าเผื่อเขามีโลกใบที่สองเดี๋ยวจะได้ไปอยู่โลกหน้า ไม่ดี
ไม่หมายถึงให้ใครอยู่โลกหน้าครับ
อันนี้เป็นประโยคบอกเล่านะ แล้วก็เป็นประโยคคำสั่ง
พี่ป๊อกต้องวางตัวใหม่ไหมคะพี่ป๊อกกับการที่แบบมีแบบสามีเป็นด็อกเตอร์อย่างเงี้ยพี่ป๊อกครับ
พยายามอ่านหนังสือเยอะขึ้นเวลาใครมาถามอะไรเราจะได้ดูฉลาดสมกับเป็น
ดูทรงภูมิ
ใช่เพราะว่าคนก็คาดหวังเหมือนกันว่าเราอาจจะฉลาด
เริ่มอ่านหนังสืออะไรเป็นอันดับแรกครับพี่ป๊อกที่เราเปลี่ยน
ชินจัง
เนี่ยแล้วเอามีมพี่ป๊อกเอามีมเหรอครับวันนี้
หลายปีแล้วนะวันเนี้ย
เราอย่าถามนำให้พี่ต้องตอบไปทางนั้นสิ
จริงๆมันพอหลายคนว่าเราเป็นเมียด็อกเตอร์เสร็จแล้วมันกับข่าวอื่นๆที่ผ่านมามันจะต้องหยุดไหมอย่างเรื่อง hang out อย่างเรื่องปาร์ตี้เงี้ยหรือว่าต้องให้ลืมภาพนั้นไหมหรือว่า
อ๋อ ไม่ต้องค่ะเพราะว่าเราเปลี่ยนตัวเองไม่ได้อยู่แล้ว
คือไม่ต้องคาดหวังฉัน
ไม่ต้องค่ะก็สิ่งที่ทำได้ก็คือเราก็กลายเป็นนักดื่มที่มีคุณภาพขึ้น โดยการที่ ถ้าจะดื่มอะไรเงี้ยเราก็ไปศึกษาเพิ่มขึ้นอย่างตอนนี้ก็คือที่ไปเรียนการดื่มไวน์วิเคราะห์
เข้าสังคม
การวิเคราะห์ไวน์ว่าเราก็ลงลึกไปนะจุดนั้นไปเลย
ดื่มเพื่อการเรียนรู้
เป็นการเรียนรู้
อันนี้คือเรื่องจริงเลย
จริงค่ะพี่บ๊อกไปจบคอร์ส ไวน์คลาสที่กระดองเบลอมา
เออก็เรียกว่าเพิ่มเติมลงไปอันเก่าไม่ต้องลด
ใช่ไม่ต้องค่ะก็
เออ
ถ้าเราจะกระดกแต่เราก็มีความรู้ด้วย
คือ ใช่มีความรู้ในการวิเคราะห์ว่าอันนี้ปีไหนปีไหนมาจากที่ไหนมีแหล่งองุ่นที่ไหนมาใช้สายพันธุ์ไหนแล้วก็เขามา merge กับอะไร
หนูจะเอาศาสตร์
จุดประสงค์คืออะไรคะหมาย
บ้างอะไรอย่างนี้
ทำไมมันต้องจริงจังขนาดนั้นน่ะ
ถึงว่า
เพราะว่าเราเรียนในสิ่งที่เราชอบ
อ๋อ ถ้าเราชอบแล้วเราก็ทำให้สุด
ใช่เราชอบสิ่งไหนเราลงลึกไปที่จุดนั้นเพราะว่าคนเราเนี่ยถ้าเราเรียนในสิ่งที่เราไม่ได้ถนัดหรือว่าเราไม่ชอบเนี่ยมันก็จะได้แค่ผิวเผินแต่ในเมื่อเราชอบสิ่งไหนแล้วเนี่ยเราวิเคราะห์แล้วเราก็เป็นคนที่มีคุณภาพในสายนั้นไปเลยดีกว่าตอนนี้จะมีกวนที่เป็นเพื่อนที่เรียนมาด้วยกันก็จะมานั่งวิเคราะห์ไวน์กันแล้วก็คือจะเล่น blind test ก็คือเวลาทุกคนเอามาคนละขวด2ขวดแล้วก็จะห่อกระดาษไว้แล้วก็ชิมแล้วก็จะมานั่งวิเคราะห์กันว่าเป็นไวน์จากที่ไหนเป็นไวน์อะไร หนัก นานไหมวินเทจไหมหรืออะไรอย่างนั้นแล้วก็พอก็ได้ความภาคภูมิใจกันไป
เป็น expert แล้ว
พยายาม อยากให้มันเคี่ยว เยอะกว่านี้ก่อนเพราะว่าตอนนี้ที่เรียนมันเกินแค่ เบื้องต้นเท่านั้นแต่ว่าคนที่เขายังเก่งก็จะมีแบบเลเวล3 4 5ไปของเรายังแค่อนุบาลอยู่
สามีสนับสนุนใช่ไหม
สนับสนุนค่ะ
มีตำนานอะไรใหม่ๆระหว่างเรียนรู้เรื่องเล่าสู่กันฟังได้บ้างไหมครับ
มันออกสื่อไม่ได้